เก็บข้าวก่อนนะกินข้าวเด้อ
<laughs> ไม่รู้เห็นกำลังทำอะไรมาสักครู่นี้ก็เลยมาถ่าย <sighs>
อาจารย์สวัสดีครับอาจารย์
นี้
สวัสดีครับ
อันนี้ค่ะคุณแดง
ผู้ใดเนาะเขาบอกบ่รอดหน้ากากบ่ฮู้จักเด่น
ใครจะว่าผู้ใด
จำไม่ได้เหรอ
<laughs>
เฮ้
จำไม่ได้เหรอ
มันก็สิจำได้เยอะนะคันถอดหน้ากากอะ
เหรอ
คุณเจนเฮิร์บ
โอ้ยคุณแดง อะไรไปใส่หน้ากากว่าจำบ่ได้แล้วเนาะ
ป้องกันไว้
โอ้โอ้ยบ่ได้ใส่แน่ๆเออเออเป็นไง
เดี๋ยว ไม่กลัวกลัวว่าดราม่า ดราม่า
สบายดี
ก็สบายดี
นั่นแหละคู่ขาแฟน
นู่นอยู่นู่นน่ะ
เรียนอยู่ทางโน้น
มี
เออแต่พี่แดงจะมาไหมอีกแดงหนึ่ง
ไม่เห็นนะ
แดงนักร้อง
ไม่รู้คนอะไรมาบ้างนะ
นะผมไม่เห็นนะ
น่าจะ
ทำ
แดงแดง
มา
อะไรป้าก็ถ่าย
ผมยาวไม่เห็น
แดงคนยางกับทัพภูน่าอยู่ด้วยกัน
หมดแหละ <laughs> เห็นเขาทำอะไรป้าก็ถ่ายกันหมดแหละตอนนี้
คือทัพภูมาอีก
วงแตก
เออเห็นขนของลงจากรถคันนั้น
วงแตกไปกลับบ้าน
แล้วก็มาขนมอเตอร์ไซค์แล้วก็ของจะลง อ๋อ น่าจะเป็นโรงทานนะคะ เนี่ย
ไม่ว่ากันเนาะ
ไม่อยู่ในโอวาท
คงจะเป็นโรงทานของพี่น้องที่เริ่มมาเตรียมนะคะ
ดูแล้วจะเป็นอย่าง
ห้ามสิ่งไหนทำสิ่งนั้น
แต่ป้าคุ้นๆคุณผู้หญิงท่านนั้นนะคะแต่
เอาจนพอแล้วใช่ไหม ดูแลกัน
นึกไม่ออกว่าเป็นใครอ่ะ
อบรมกันจนหนักแล้วใช่ไหม
อืม คงจะเป็นเอฟ
เราหวังดี
ซีแล้วเนาะ
ใช่ใช่ คุณแดงก็
ถ่ายไว้เรื่อยๆแหละนะคะ
หวังดี
คุณนาทีก็วิ่งไปวิ่งมา
เพราะเอ่อ YouTube เนี่ยเหมือนดาราคนหนึ่ง
วางตัวไม่เหมาะมันก็เสียไปเลย
สวัสดีค่ะ แอดสอดรู้สอดเห็นนิวเด้อเอาหน้ากากเอาเนี่ยมันยังล่ะลูก
โอ้ย
ความร้อนเด้อ
เป็นหวัดโยแพ้อยู่เอา
เออเออเอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เอาออกกันนะ
เอา อ่าสวัสดีครับนะอืม
จ้า ช่องกระท่อมส้มจันทร์ channel เด้อ ตอนนี้มีโอกาสได้สัมภาษณ์ <laughs> บ่แม่นสัมภาษณ์ดอกมีโอกาสได้พ้อสอดรู้สอดเห็น
ปากแตกเห็นป่ะเนี่ย ว่ามาอยู่บ้านนอกปากเป็นเบิ้งเป็นเบิ้งเบิ้งละเนี่ย
เพราะว่าเพราะว่าปะเปียกเป็น แฟนแสบๆมาตั้งแต่มีสี่โตห้าโตพุ่น
เออตอนนี้แห้งเพิ่ม
โอ้ย ตอนนี้ยังเพิ่ม
ไอ้แก่เพิ่นหูจะความหูจะความ
เป็นจังได การดูแลอุ่นแล้วล่ะ <laughs> เป็นได้การดูแลน้องแสบ
ว่ายากอยู่
ยากอยู่
เดือนหนึ่งมันหลายบาท
โอ้ย
เออ
นั่นละ
ไม่ได้ซีเรียสดอก เอฟซี
แต่ว่า
เอฟ ซี ลุงเพิ่นสนับสนุนไอ้เบื้องคลิปให้อยู่
โอ้ย
นะ
เป็นแฟนแสบมาตั้งแต่สมัยบ่ทันได้มีเอฟซีของลุงมัน
โอ้ยหอมผักเสียน หอมผักเสียน
แม่นบ่
ใส่ใจตั้งแต่เริ่มต้นที่
กิน
เออ
แรกพุ่น
หนูอิ่มมาจาก
เอ้ย
ตุ้มทำงานน่ะ
ก็เลยมาเห็นตัวจริงก็เลยอยากได้ภาพไว้เป็นที่ระลึกสันดอก
ครับขอบคุณครับ
นี่นี่นี่ป้าพระช่องกระท่อมส้มจันเด้อ
อืม
เก็บไว้ในความทรงจำแหน่เด้อแฟนคลับของ
ครับ
ข้าวเหนียวพ่อป่ะล่ะเดี๋ยวจะไปยกมาให้เอาป่ะล่ะ
แสบๆมาตั้งแต่เริ่ม <laughs> โอ
มายกไป
อันฉัน
้
นี้ไปเบิด
เรียก
อัน
ข้าวเหนียว
ไอ้ไอ้สามไอ้เบอร์สาม
เดี๋ยวมื้อนี้มาส่ง
ไง
เห็นส่งของให้เพิ่น
เพราะว่าเพิ่นใส่เพิ่นใส่เสื้อสิอันเบอร์สามให้
เป็นถังเป็นถุงมันบ่
เอามาไว้นี่เนาะ
ครับ
เป็นถุงมาใส่ขยะเนาะ
เนี่ยถุงถุงขยะเอามาให้เอามาให้เพิ่น
เออ จ้าถุงขยะนี่ เอามาให้เพิ่น
เออเอาถุงขยะมาให้เพิ่นมันมัน
จากช่อง สอดรู้สอดเห็นนิว
มันใส่เนี่ย
ไปรายงานตัวลุงหมดแล้วเมื่อกี้เราก็ใช้สายฟาดลุงพลใช้สายฟาดยกของที่ยังหาเมื่อกี้
เหรอ อ่ะ
สอด
สวัสดีครับเสีย สวัสดี
จ้าจ้าจ้า เอาสัมผัสแม่เพิ่นนะ
จ้าเอ็มบ่
ฮะ
อัน บ่แม่นหยังป้าถามข่าวเข้าคือดอกเพราะว่าเป็นแฟนครับอัน
หรือหรือหรือย่าที่หรือให้อัน
มาน้องหมาเพิ่น
เนี่ยนะ
เออ
<laughs> คนแฟนคลับเพิ่นนี่แฟนคลับน้องหมา
ตอนตอนกินข้าวป่ะ
เอากินเอาเลยครับเอาเลย
ติ๊บเขาไง
กินข้าวมาเมื่อกี้เนี่ย
จ้า
พูนเขาไปตั้งไว้อยู่หัน
ได้หนึ่งนาทีเดี๋ยวอีกจักสองนาทีก็ได้อะ
ติ๊บเขาไง
เอาแต่สัมภาษณ์มารอดเออ เนี่ย
เป็นยังไงอัน
เอารถไปเอาน่ะนะ
มื้อนี้สิกลับไปพักอยู่ได้ยินแต่ว่าอิหยังก่อ
มันจังไว้
อ๋อเดี๋ยวสิกลับกลับไปพักอยู่หนองคายครับ
หนองคาย
เพราะว่าอยู่
บัดนี้มื้ออื่น
ห่าง
นี่เพิ่นหุงข้าวเจ้า
มาบ่
ห่างจากนี่สี่สิบ
นั่น
โอ
โล
จ้าเพราะว่าอัน
้เป็นย้อน
อ่าข้ามแม่น้ำสงครามไปเนี่ยกับแม่น
เพราะว่าไปมากก็กินนะแม่น
จ้า
เฮียนแล้ว
เพราะ
บัด
ครับ
ว่าอันอันบ่แม่นแม่ครัวกับ
ที่นี่มื้ออื่นก็มาอีกเนาะมา
ครับ
อันนี้มันคันได้กิน
ร่วมงาน
บ้านพี่สาวก็อยู่นี่อยู่ใกล้ๆนี่
เขาหุงแล้ว อาบน้ำลุงท่ามกับ
ครับ
อืมโอ้ยไปได้แถบบ้าน
ท่า
ครับ
เพิ่นอยู่นี่ตัวสันแถวนี้
ครับอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ
เอออยู่ใกล้ๆกัน ค่ะ ได้เห็นหน้าเห็นตาได้หูจักได้ได้คลิปหนึ่งสองนาทีว่าเป็นหยัง <laughs> สุเทพแห่งใดบ่พอนาทีเมื่อกี้นี่พอดึงไปพุ่นก่อน
ลำบาก
ไปเขาใส่ไปแบกของบ่
<laughs> จ้าขอบคุณหลายๆสอด
เอฟซี ตัวยงด้วยเนี่ย
เอฟ ซี
ครับผมขอบคุณ
เป็นสอดตั้งแต่
นั่นเห็นว่ายืนยัน
หลายๆครับ
ยุคแรกๆเลยเนี่ย
นะ <laughs> ข่อยแอบเบิ่งแต่ว่าบ่คอมเมนต์น่ะนะแอบเบิ่ง
มารับมานอนนั่นน่ะ เดี๋ยวนี้หมาเพิ่นสี่โตเนี่ย
โอ้
มันได้น้ำเจ้าหั่นล่ะ
แม่นบ่
เลี้ยงหมา
เอามามาจอดบ่คือมาซื้อ
หมาอีหลีมาเจ้าของ
มา มาอีหลีมาซื้อ <laughs> มา
เดี๋ยวตอนเย็นพวก
เออ
เจ้าของ
เราจัดจัดต้มใส่ใส่
จ้าขอบคุณหลายๆแอสซอดเอ่อค่ะ
ครับผม ครับ
ขอบคุณที่ให้ขอเอ่อให้เว้านำ <laughs> สวัสดีค่ะ
ไว้เย็นเราก็ท้องสอบรู้สอบเห็นด้วยครับตอนนี้พูดตามเท่าไหร่แล้ว
เพราะว่าเอาไว้ในรถมันร้อน
อืม
เอ่อห้าหมื่น
สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็
ห้าหมื่น
คลิปคลิป
เดี๋ยวต้องฉลองไง โอเคครับทีนี้พวกเราลาก่อน
เป็น
คลิปไป
ครับสวัสดีครับ
เป็นใครคุณลุง
สวัสดีครั
ครับสวัสดีครับ
น่าจะเป็นคุณเอเชียสยาม
บ
อืมเร็วจังพอท่านเลย
เมื่อวานนี้
อืมระวัง
ผมผมมี
ระวังเป็นเป็นนั้นบ้างนี่ โอเคโอ้มาตรฐาน จะได้ดีนะ ขามันเบี่ยงหลายก็ได้
ก็เลยได้ขึ้นมาเนาะ
มันเบี่ยงนี่
ยายาขอแป๊บนึง
ขาตัวนั้นมันพอเพิ่นครับ
เพิ่นเอา
เออ
มี
โอ้ยเรียนน้ำกรดเขา
น่าจะมีพุทราแล้วก็หมากมี่ <laughs> ขนุนนะคะเอามา
ไปไปรับไปให้เรียนน้ำกรดเขาเขาพาไปไปทั่วที่ทั่วแดน เอาเลยครับเอาเลย
มามาได้มีได้ พอดีทางพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นเอาปลาส้มมาฝากให้ทางคุณลุงครับ
เอาถ่ายคลิปถ่ายคลิปมาเลยลูก
ขอบพระคุณหลายๆเด้อนะครับ
ไฟจะเอาไว้ต้นไม้
มีแต่พี่น้องเอาของมานะคะ เอาของมาให้
ว่า
ช่วยงานนะคะ
หลาน
สิได้ขึ้นบ้านนี่สิได้เบิดหรอบ่
เวลา
สิได้ไอ้มีคน
ออสเตรเลีย
สนับสนุน
โทษนะ คนเอามาชื่ออะไรเอ่ย
เอเชียสยามค่ะ
อ้าวจริงเหรอป้าเปียกป้าเปียกกระท่อมชมจันทร์ได้นี่
จ้า จ้า
เอ้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ย ได้เจอตัวจริงสักที
เอเชียสยาม channel ค่ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
จ้าจ้า มีแต่ป้านี่แหละจะฝาก
เหมือนกันฝากกันไปฝากกันมาพ่อหนูบางทีหนูก็ไปดูอยู่
<laughs> ฝากกันฝากกัน ฝากกันมา จ้า
ไม่ทำหนูไปดูอยู่พ่อ
แต่ป้าก็ไปดูอยู่เด้อ
ถ้ามีเวลาว่าง ไอ้สายฟ้ามันยังว่าเลย
เออนั่นแหละ
มันอีลุกตุกตัก
เฮ้นั่นแหละ แต่ว่าป้าก็ฟังได้บท เออ เป็นเอเชียสยามนะคะ ช่องเอเชียสยามเอานำพุทราแล้วก็หมากมี่นะคะ ขนุนมา อืม แล้วก็มีอะไรด้วยปลาส้มด้วยใช่ไหม
ปลาส้ม
ส่งปลาส้มมา
แล้วก็
ปลาส้มนะครับ
ปลาส้มมาเป็นลังเลยนะคะ
ครับ ครับ
อ๋อ
นี้วิธีการต่อไป
จับอร่อย
สวัสดีครับ
เจอหลายๆช่องที่มานะคะ ก็เก็บภาพไว้ มาเจอกันนะคะ หลายๆช่องมีสอดรู้สอดเห็นมีสุเทพ
ข้าวคาอยู่
สายฟาดนะคะ
จังหวัดเอา
มีเอเชียสยามนะคะ
ไม่เข้าไปข้างในลมควันอุ้ยเพ่งเขียวอยู่
<laughs> นี่แหละป้าก็ดักถ่ายอันนั้นอันนี้อยู่นี่แหละ
ไม่ได้ถ่ายคลิปเลย
ไม่เป็นไรตอนนี้คือถ้าสายเขาถึงก็ติดไว้ตรงนี้
เครื่องเสียงเขาจะ
แม่โทษ
ไว้ข้าง
ถ่ายเลย
ฝาบางทีนะ
ถ่ายอะไรเขาก็
สายลากไฟ
นี่ดอก
<laughs> ถ่ายกันไปถ่ายกันมา
เออเอาของมาส่งค่ะ อันพี่อนุวัฒน์ค่ะทางนู้นเอาของมาส่งค่ะ
แต่ของผมสายยาวชุดใหญ่สายยาว
เออ
สายยาว
แล้วเมื่อถึงไฟมัน
อันว่ามีใครได้ได้ยินบ่
จ้าเอ็มมันเอาของมาส่ง
ของมาส่งใคร
เขาเอาของมาส่งค่ะ
ด้วยมาน่ะนั่นใช่ไหมไหนครับ
คุณน่ะอยู่รถพุ่นจากรถข้างทาง
ตอนนี้ก็อยู่ครัวกลางนะคะ ก็มี เอฟ ซี นะยูทูบเบอร์ <laughs> ก็หมุนเวียนกันมากินข้าวกันตรงนี้
เจออะไรก็จุกจุก
มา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 
ปากกระทัน อันปากกระทันเพิ่นเพิ่นล้างมาอยู่หน่อยนึงอยู่แต่ก็ล้างได้อีกค่ะก็ก็ก็ล้างอีกจักหน่อยก็ดีกันจ้า
นี่ขอไว้ไหว้แบบว่าอะไร
เป็นบรรยากาศนะคะที่ครัวกลางตรงนี้
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
คุณลุงก็สนทนากับพี่น้องนะคะ สอดก็มา
ลูกใหญ่นะย่า
เอาหมดเลย
หลายคนมา
เดี๋ยวเราเราลาเขากิน
แล้วสิได้ได้คน
บุญก่อน
อันนี้ก็
โอ้ยกู
เอาตัดสินใจเอาโลดสิเอาไปไหวเอาไว้ตรงนี้เครื่องอันนึงก็ได้ย่าอันนี้เอาไว้กิน เอาไว้ให้แม่ครัวกินน้ำถุง
ใช่ก็ได้กินละ
ครับ
เอาไปไหวถวายเพิ่นก็จะสองเนาะ
ไปนั่นก็มากิน
แม่น
ก็เสียหายได้บุญสอง
อ่ะตรงนี้ไม่ต้องลง
ลูกนะลูกใหญ่นะ
ของเราไม่มีช้างแต่ว่าอันนั้นเขาทำน่ะเขาเขาเขา
เอาเอาลูกใหญ่นะให้แกน่ะ
ช้างด้วยแต่เราไม่ต้อง
ก็ป้าก็ถ่ายให้ดูไปเรื่อยๆนะคะ ถึงบรรยากาศ ไม่ว่าจะเป็นตรงที่ทำงานหรือ ตรงที่ครัวกลางแต่ว่าป้าก็เหมือนเดิม ครั้งก่อนป้ามาด้วยค่ายหนึ่ง แต่อัปโหลดอะไรไม่ได้เลยที่นี่ ต้องกลับไปที่พักที่ที่รีสอร์ทแต่ครั้งนี้ป้ามาพักที่นี่ จบเลยนะคะ ป้าไม่สามารถโหลดคลิปอะไรได้เลย นอกจากไลฟ์สด เพราะว่าเอาอีกค่ายหนึ่งมาที่พี่น้องเราแนะนำเนาะแต่ว่าปรากฏว่าไม่ได้อีกนะคะ ค่ายที่ป้าเตรียมมาไม่ได้อีก จะต้องเป็นอีกค่ายหนึ่งนะคะ ป้าก็โอ้โหถ้าจะเข้าไปซื้อนะ ถ้าจะเข้าไปซื้อก็อยู่ไกลนะคะ ตรงสกลนครนู่นมั้งจึงจะมีนะคะ ป้าก็เลย นะก็อัดคลิปไว้ไปอัพที่บ้านเราเหมือนเดิมนะ อัดคลิปไว้ไปอัพที่บ้านเราเก็บไว้ในความทรงจำเหมือนเดิมนะคะ